สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณ สูตรเด่นสิบหน่วยบนชนสี่สูตร จับชุดสองตัวบนให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยห้าหก โชคดีครับต่อไปเราเริ่มคำนวณกัน อยู่นะครับ จับสองตัวบนนะครับชนสี่สูตร ถ้าสี่สูตรนี้มาสองตัวบน มาหนึ่งในสองตัวบนสิบหน่วยบนมันตัวใดตัวหนึ่ง ขอให้สูตรไม่หลุดทั้งสี่สูตรนี้ก็จะได้สองตัวบนทันที ผมจะจับแค่ สี่สูตรนี้เนาะ จะเอา จะไม่เอาตัวรองสามในสี่สูตรเนาะเอาเด่นเลยทั้งสี่สูตรต้องมาถึงจะได้สองตัวบน ถ้าหลุดไปแค่หนึ่งสูตรจะไม่ได้สองตัวบนนะครับ ในสี่สูตรนี้ต้องเข้าเท่านั้นถึงจะจับได้ตัวนั่นเองนะครับ ที่มาของสูตรก็คือ สูตรนี้นะครับ สูตร ของเรานะครับ ที่แล้วได้เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับวันนี้ได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ให้จับให้เป็นตัวอย่างงวดที่แล้วก่อนเนาะ เอางวดที่แล้วก่อนด้วย ไม่เคยทำย้อนหลังให้ตัวอย่างเนาะต้องทำให้ดูสัก สูตร เด่น สิบหน่วยบนนะครับ สี่สูตรเนาะลองทำตัวอย่างก่อนสัก หนึ่ง อี พี ไม่เคยทำสัก อี พี เนาะย้อนหลัง มีเขียนไว้เฉยๆเนาะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามเนี่ย หมดก่อนเนาะวันนี้ได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ก็คือ ตัวนี้เนาะศูนย์หนึ่งสามสี่วันนี้ และ สูตรที่สองสองห้าหกแปดมาจากไหนที่มาของสูตรสิบหน่วยก็คือ มาจากสูตรจับคู่สูตรนี้เนาะชนกัน สองห้าหกแปด อันนี้งวดก่อนได้สามเจ็ดแปดเก้า สามเจ็ด แปดเก้านั่นเองนะครับ เดี๋ยว จะมาจับให้ชนเนาะที่มันออกอะไรนะ สามศูนย์เก้า ที่มันได้ศูนย์เก้าเนาะลองดูจะจับให้ชมเนาะ อันนี้คืองวดก่อนนี่งวดนี้สองห้าหกเก้าสองห้าหกแปด มันยังไม่หลุดเนาะสิบมันยังไม่สถิติถ้าถ้าย้อนหลังยาวๆมันก็สิบห้างวดเนาะขึ้นไป อันนี้แค่มาดึงให้ตัวอย่างแค่ นี้ เพื่อเป็นการเปลืองหน้ากระดาษนั่นเองเนาะ เปลืองกระดาษ และ ที่มาของสูตรสามนะครับสูตรสามก็มาจากสูตรนี้ใหม่เหมือนกันเนาะ เอามาจากสูตรเด่นบนร้อยสิบร้อยหน่วยร้อย สิบหน่วย ในบนสสามคู่เนาะมาคู่ใดคู่หนึ่งนั่นเอง สถิติเดินยาวสุดหน้ากระดาษเหมือนกันเลยนะครับ มาสิบหน่วยก็ยังไม่หลุด ยังไม่เคยหลุดสิบหน่วยด้วยนะครับ จะมาร้อยสิบร้อยหน่วยหรือสิบหน่วยนั่นเองคู่มัน เมื่อที่แล้วได้ ศูนย์หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าเนาะ วันนี้ได้ห้าเจ็ดแปดศูนย์สี่เนาะ ห้าเจ็ดแปดศูนย์สี่นั่นเองวันนี้ เมื่อที่แล้วได้ศูนย์หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าแล้วก็เขียนมาอย่างนี้เนาะ ศูนย์หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านั่นเอง และ สูตรที่สี่เนาะสูตรที่สี่ สูตรที่สี่งวดนี้ได้ศูนย์สองห้าเจ็ดเก้าเนาะ ศูนย์สองห้าเจ็ดเก้าเนาะ งวดที่แล้วได้สองสามสี่เจ็ดแปดเก้า สองสามสี่เจ็ดแปดเก้านั่นเองนะครับ นี่ได้สองสามสี่เจ็ดแปดเก้าเนาะมันออกศูนย์เก้าเนาะ วันนี้ได้สองศูนย์สองห้าเจ็ดเก้านี่ก็ยังไม่หลุดเหมือนกันนะสิบหน่วย ย้อนหลังเดินยาว นั่นเอง มันมีเทคนิคสูตรนี้มีเทคนิคการใช้หลายอย่างมากเลย การใช้หลายแบบเนาะ นี่คือสี่สูตรนี้เนาะ นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างให้สัก หนึ่ง อี พี เนาะนี่ถ้าสี่สูตรนี้เข้าก็จะได้ สิบหน่วยวนดังนี้เนาะจับคู่เนาะ วิธีการจับคู่จะยกตัวอย่างให้ที่มันออกศูนย์เก้าเนาะ ที่มันดูดูตัวชนก่อนให้ดูตัวชนเนาะ ดูตัวชน ตัวตัวชนก่อนศูนย์ชนไหมศูนย์มีชน หนึ่งมีชน สองมีชน สามมีชน สี่ไม่มีชนห้า ไม่มีชน หกไม่มีชนเจ็ดมีชน แปดมีชน เก้ามีชน อาจจะมาในนี้เนาะสองตัวบน เราก็ดูตัวชนก่อนไล่จากศูนย์เนาะ ไล่จากศูนย์ ศูนย์มีสองสูตรนี่เนาะ ศูนย์มีสองสูตรนี้แล้วก็ ยืนศูนย์ไว้แล้วก็เอาตัวชน สองสองสูตรนี้มาชนกันสามเจ็ดแปดเก้าชนที่สามเจ็ดแปดเก้าสามเจ็ดแปดเก้าก็จะเป็น ศูนย์สามศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้านั่นเองนะครับเอาจับ มันมาหลักมันมาหลักแรกเลยศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งเข้าเต็มๆเลยเนาะนี่เข้าละวิธีการจับ ก็จับจากศูนย์ไล่ไปให้หมดเนาะหนึ่ง หนึ่งก็มา ตรงกับศูนย์เหมือนกันหนึ่งอยู่นี่เนาะ หนึ่งมาสองสูตรนี้ก็สามเจ็ดแปดเก้าก็จะเป็นหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะถ้าจับถ้าจับเต็มเนาะ นี่จับแรกก็ถูกแล้วเนาะ สองสองมีสูตรสองสูตรนี้เนาะ นี่สองมีสูตรมีแค่สองสูตรนี้แล้วก็จับ ที่การจับก็คือเอาสูตรที่ไม่มีสองมาจับชนกันสามเจ็ดแปดเก้าชนที่ สามเจ็ดเก้าก็จะเป็นสองสามสอง เจ็ดนั่นเอง สองเก้านั่นเองนะครับ แล้วก็จับตัวตัวนี้คือสามเนาะ สามก็จะ สามชน สามชนสี่สูตรถ้าถ้าถ้ามันชนสี่สูตรนี่อันนี้อันนี้ตัวตัวที่จับให้ดูนี่มันชนสองสูตรเนาะถ้ามันชนสี่สูตร สามสามสาม ถ้ามันชนสี่สูตรให้เราก็ให้เราจับที่ไม่ได้มีในนี้ก็ตัดออก ตัวหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าก็จับทั้งหมดเลยเป็น ตั้งแต่ ตั้งแต่ สามสามไปเลยสามสามสามสี่ สามห้าสามหก สามเจ็ด สามแปดสามเก้านั่นเองต้องจับมากตัวมันเองก่อนแล้วก็ไล่ไปถึงเก้านั่นเองนี่วิธีการจับเนาะ นั่นเอง เจ็ดเจ็ดมีกี่ตัวหนึ่งสูตรสองสามสูตรถ้าเจ็ดมีสามสูตร ก็ให้จับ ทางนี้เนาะเจ็ดมากกว่าเจ็ดก็คือเก้าเนาะเจ็ดเก้า เออเจ็ดเก้าเนาะเพราะว่า เอ้ยเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เนี่ยมีแล้วนี่เจ็ดหนึ่งก็มีแล้วเจ็ดสองก็มีแล้ว เจ็ดสามก็มีแล้วนั่นเอง นี่ แล้วก็เจ็ดเก้านั่นเองตัวนี้นั่นเองนะครับ เจ็ดแล้วก็แปด แปดชนอยู่สองสูตรนี้ อยู่สองสูตรนี้ เราก็จับที่ไม่มีแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม เก้าเอ่อเก้าศูนย์หนึ่งสองสามเก้าศูนย์มีไหมเก้าศูนย์มีแล้ว เก้าหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ดิเก้ามีหมดทุกตัวเลย เก้ามีหมดทุกตัว จะเป็น เก้าศูนย์มีแล้วเก้าหนึ่งมีแล้วเก้าสองมีแล้วเก้าสาม มีแล้ว เก้าสี่จะเป็น เก้าสี่ เก้าห้าเก้าห้า เก้าหกไม่มีในนี้ตัดออกไปเก้าเจ็ดเก้าแปดก็จะเป็น เก้าเจ็ด และเข้าแปดนั่นเองนะครับบ่ลืมจับตัวแปดเนาะ แปดก็มีสองสูตรนี้ จะเป็น ที่แปดเก้าจับไปแล้วแปดศูนย์ ศูนย์แปดจับแล้วแปดหนึ่งหนึ่งแปดจับแล้วแปดสองสองแปดจับแล้ว เฮ้ยมันไม่ชนนี่เก้าศูนย์หนึ่งสองสามชนศูนย์หนึ่งสามเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสามแปดเก้า แปดศูนย์จับแล้วแปดหนึ่งจับแล้ว แปดสาม จับแล้วเก้าจับแล้ว งวดที่แล้วก็จะจับได้ตามนี้เนาะ ก็มีศูนย์เก้าคู่หนึ่งนั่นเอง นี่วิธีการจับนะครับยกตัวอย่างเนาะ มาจับพวกนี้เลย ถ้าศูนย์ไม่หลุดถึงจะได้ตัวนะครับ ให้ดูตัวชนก่อนนะวิธีทำให้ดูตัวชนเด่น มีชนศูนย์มีชนสองหนึ่งมีชนสามไม่ชน สี่มีชนตัวที่มีชนเขียนไว้ก่อนเนาะสี่มีชนห้ามีชน หกไม่มีชน เจ็ดมีชน แปดมีชน เก้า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 ไม่มีชน เพราะฉะนั้นเราจะดูตั้งแต่ศูนย์ขึ้นไปก่อนเนาะศูนย์ ศูนย์มีชนตัวไหนมั่งนะครับ ศูนย์มีชนตัวไหนมั่งเนาะ ศูนย์มีอยู่สามสูตรนี่เนาะ แล้วก็จับตัวที่ไม่มีศูนย์ก็คือศูนย์มีอยู่สูตรที่หนึ่งสูตรที่สามสูตรที่สี่สูตรที่สองไม่มีแล้วก็จับ ศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปดนั่นเอง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปดนี่วิธีการจับดังนี้เนาะ ที่การจับ ต้อง ต้องได้สี่สูตรนะถึงจะได้สองตัวบนในกลุ่มนี้นั่นเองนะครับ ต้องมาทั้งสี่สูตรนั่นเองสองวิธีการจับสองก็ ดูสองมี สองมี สามสูตรนี้เนาะสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสี่สองมีสูตรสามออกมาสามสูตรนี้แล้วก็จับ ใส่นี้เลย สองห้า นั่นเองนะครับสองห้า สองเจ็ด สองแปด สองศูนย์สองศูนย์มีแล้ว แล้วก็ สองสี่นั่นเองนะครับ จับ จับศูนย์ไปแล้วจับสองเราจับสี่เนาะ สี่มีกี่สูตรสี่มีสองสี่มีสูตรหนึ่งกับสูตรสาม ก็ให้เราเอาสูตรสองกับสูตรสี่ชนกัน สองกับสี่ชนกันที่สองห้า ก็จะเป็น สองกับห้าก็จะเป็นสี่สองสี่ห้า สี่สองเห็นแล้วตัวนี้เนาะ ที่เป็นสี่ห้านั่นเองนะครับ สี่จับหมดแล้วนะจับตัวที่ห้าเนาะ ห้ามีสูตรไหนมั่งหนึ่งสองสามห้ามีสูตรสองสามสูตรสี่ ก็เอาห้าไปจับสูตรที่หนึ่งสูตรหนึ่งสามสี่ ห้าศูนย์จับแล้ว ห้าหนึ่งห้าหนึ่งยังไม่ได้จับ ห้าศูนย์จับตัวนี้แล้วเนาะห้าหนึ่งยังไม่จับ ห้าสองจับ จับแล้วห้าสาม ยังไม่ได้จับ ห้าสี่จับไปแล้วห้าสี่สี่ห้าจับแล้วเนาะ ก็หมดแล้วเออทีนี้เป็น ตัวที่เจ็ดเนาะ เจ็ดไอ้เลขเจ็ดจับเลขเจ็ดต่อเอาเราเราต้องเอาตัวชนเป็นเป็นหลักนั่นเอง ไอ้เจ็ดมีอยู่ที่สูตรสามสูตรสี่นะครับ แล้วก็เอาสูตรสองกับสูตรหนึ่งชนกันชนกันที่ สองตัวเดียว ศูนย์หนึ่งสามสี่สองหกแปดชนกันที่สองตัวเดียวนั่นเองแล้วก็เจ็ดสอง เจ็ดสองสองเจ็ดจับแล้วนะครับไม่ต้องจับอีก แล้วก็แปดมาดูที่แปดแปดมีตัวชน อยู่สูตรสองกับสูตรสามแล้วก็จะเอาสูตรหนึ่งกับสูตรสี่ชนกัน สูตรหนึ่งสูตรสี่ชนกันที่ สูตรหนึ่งสองสามสี่ชนที่ศูนย์สองก็จะเป็นแปดศูนย์แปดสองแปดศูนย์จับแล้วนั่นเองนะครับ แปดสองก็จับแล้วทีนี้ก็จับทั้งหมดทุกตัวแล้วก็จะได้ ถ้าสี่สูตรไม่ไม่หลุดสองตัวบนก็จะอยู่ในกลุ่มนี้เนาะสามสามเก้าสิบเอ็ดชุดนี้ มีให้เห็นแน่นอนในสองตัวบน ตรงหรือกลับนั่นเองนะครับเพราะอันนี้ยังไม่ได้เน้นตรงนั่นเอง ถ้าสี่สูตรนี้เข้าเนาะหนึ่งสูตร สองสูตรสามสูตรสี่สูตรมาหนึ่งในสองตัวบนนะ มันตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะ เช่นมันจะออกศูนย์เก้ามันจะมาศูนย์หรือเก้าก็ได้นั่นเองวันนี้ไม่รู้จะมาอะไรนะให้ให้มาแค่หลักสิบหรือหลักหน่วยตัวใดตัวหนึ่ง หรือถึงสองหรือสองตัวก็ได้หนึ่งถึงสองตัวตัวใดตัวหนึ่งนี่ ถ้าสี่สูตรนี้ไม่หลุดสองตัวบนอยู่ในกลุ่มนี้ นะครับ วิธีการหาสองตัวบนด้วยสูตรเด่นนั่นเองนะครับ การหามันก็ไม่ยากมันมีหลายสูตรมีหลายวิธีมันยากตรงที่ เราไม่รู้ว่าสูตรไหนมันจะเดินต่อมันยากตรงนี้นะ วิธีการหาไม่ยากมันยากตรงที่ เราไม่รู้ว่าสูตรไหนที่มันจะเดินต่อนั่นเอง ถ้าสี่สูตรที่เดินต่อสองตัวบนก็อยู่ในนี้นะครับ เก้าชุดนี้ ไอ้สี่ชุดนี้ ใครมีสูตรของเจ้าของเอามาตัดอีกก็ได้นะ ให้มั่นใจสูตรไหน นี่ถ้าสูตรสี่สูตรนี้ยังไม่เดินต่อเนาะยังเดินต่อ มาสามัคคีกันมานั่นเองนะ ก็จะอยู่ในวงกลมนี้นะครับ ถ้าเอาแต้มมา คัดเนาะ ศูนย์สามหกให้มันน้อยชุดเนาะศูนย์สามหกหนึ่งเก้า ศูนย์สามหกหนึ่งเก้าศูนย์สามหกหนึ่งเก้าที่มันบวกกันแล้วได้ศูนย์สามหกหนึ่งเก้าแล้วก็อยู่ตรงนี้ ศูนย์สามหกหนึ่งเก้ามันจะได้เห็นชัดว่าตัวไหนเด่นเนาะ นั่นเองนะครับ เดี๋ยว ถ้าแต้มเข้าเนาะก็จะให้เป็นชุดเด่นสีชมพูแล้วกันนะครับ ถ้าแต้มสิบหน่วยบนเข้าเนาะ ถ้าแต้มสิบหน่วยบนเข้า และเด่นเด่นสิบหน่วยบนสี่สูตรเข้า สองตัวบนเด่น ไอจะอยู่ในวงกลมสีชมพูนะครับ นี่ รวมกันแล้วเป็นห้าสูตรเนาะ ห้าสูตรหลัก อันนี้ มาหนึ่งสูตรอันนี้มาสองสูตรถ้ามันอันนั้นแยกเนาะอันนี้มาสามสูตรนี่มีสามสูตรสามหก แปดเก้า ตัวนี้มาเยอะหลายสูตรเลยรวมมาแล้วสิบกว่าสูตรนะแต่มัน แต่เรานับแค่หนึ่งสองสามสี่ ห้าเนาะห้าสูตรมา ไม่หลุด สักสูตรนี่สองตัวบนจะอยู่ในวงกลมสีชมพูนะครับ นั่นเอง ถ้ารวมสองตัวบนสองตัวบนก็หามาได้ ตั้งหลายสูตรแต่ชนกันให้เหลือแค่หนึ่งสูตรนี่เองเนาะ สูตรสามสูตรสี่มาจากสามสูตรเหลือหนึ่งสูตรนั่นเอง สูตรสองก็มาจากสองสูตรชนกันนะได้เป็นหนึ่งสูตรนั่นเอง สูตรนี้สูตรเดียวเพียวๆสูตรหนึ่งเนาะ เดี๋ยวลองจะให้เป็นสีเหลืองนะครับเดี๋ยวลองจะให้เป็นสีเหลือง นั่นเอง ถ้าแต้มหลุดเนาะ สมมติว่าถ้าสี่สูตรนี้เข้าเนาะ ถ้าสี่สูตร นี้เข้า สิบหน่วยบนสูตรใดสูตรหนึ่งแต้มหลุด สองตัวบนก็จะอยู่ในวงกลมนะครับ นั่นเองนะครับ สี่สูตรสี่สูตรห้ามหลุดสูตรใดสูตรหนึ่งนะเพราะว่าจับเน้นสี่สูตรนะไม่เน้นไม่เน้นตัวรองเลย ไม่เน้นสามสูตรสามในสี่ ถ้าสี่สูตรหลุดสูตรหลุดสูตรใดสูตรหนึ่งจะไม่มีในวงกลมเลยสักชุดเนาะ ถ้าสี่สูตรนี้เข้าอยู่ในวงกลมแน่นอนนะครับ และเด่นถ้าแต้มเข้าด้วยอยู่ในสีชมพูนั่นเองนะครับ ถ้าแต้มไม่เข้าจะอยู่ในชุดสีเหลือง เทคนิคเนาะเทคนิควิธีการนั่นเองนะครับ เด่นสิบในบนชนสี่สูตรจับชุดสองตัวบนก็ได้ตามนี้นะครับ อยู่นี่เป็น อี พี ที่สิบสี่แล้วใครไม่ทันคลิปไหนให้กดที่ชื่อช่อง สูตรหวยไทยห้าหกนะครับและกดคำว่าวิดีโออีกหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกัน ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ให้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกทุกท่าน จงโชคดีครับ